สวัสดีครับ วันนี้ผมหมอฤทธิเดชนะครับ ประสาทศัลยแพทย์หนึ่งหมอผ่าตัดสมองประจำโรงพยาบาลชลบุรี และ The Prime Wellness Clinic วันนี้เรามาพูดกันต่อถึงเรื่องเส้นเลือดสมองตีบ หลังจากครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องเส้นเลือดสมองแตกกันไปบ้างแล้วนะครับ เส้นเลือดสมองตีบก็ฉุกเฉินเร่งด่วนเหมือนกันนะครับ ซึ่งเกิดจากการที่มีลิ่มเลือดไปอุดไปตัน นึกภาพถ้าเป็นหลอดเลือดสมองของเรานะครับ เป็นหลอดเลือดที่มีเลือดเข้าไปเลี้ยงที่สมองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีลิ่มหรือมีคลอตอะไรสักอย่างหนึ่งลอยเข้าไปแล้วก็อุดปุ๊บในรูนี้นะครับ ปลายทางหรือสมองก็จะไม่ได้รับเลือด ซึ่งในเลือดก็มีออกซิเจน และสารอาหารต่างๆ ที่จะเป็นส่วนสำคัญในการทำให้สมองสามารถฟังก์ชันได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสมองขาดอาหารขาดออกซิเจน มันก็จะตาย สมองส่วนที่ไม่ได้รับเลือดส่วนนั้นก็จะตายไปนะครับ ซึ่งอาการที่เกิดขึ้นก็ขึ้นอยู่กับฟังก์ชัน ส่วนที่รับผิดชอบของสมองส่วนนั้น เช่น สมมติว่าเป็นสมองส่วนที่ควบคุมกำลังเกี่ยวกับแขนขาด้านใดด้านหนึ่ง ก็จะทำให้แขนขาด้านนั้นอ่อนแรงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ซึ่งภาวะที่ผมบอกว่าเป็นเร่งด่วนนี้นั้นนะมันมีวิธีการรักษาถ้าหากเป็นเส้นเลือดสมองตีบ ก็จะมียาที่ให้ทางหลอดเลือดดำเพื่อที่จะละลายลิ่มเลือดนี้ เรียกว่า อาร์ ที พี เอ นะฮะ ยานี้มีข้อจำกัดว่ามันต้องให้ภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมง หรือ สี่ ชั่วโมงครึ่ง หลังจากที่เกิดอาการ เพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่ามีอาการที่สงสัยเราเคยคุยกันไปในคลิปก่อนแล้วนะครับ Be fast เนาะ อาการที่สงสัยว่าจะเป็น stroke ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลเพื่อที่จะวินิจฉัยด้วยเครื่องเอ็กซเรย์สมองหรือ ซี ที scan พอวินิจฉัยได้แล้ว เราก็จะได้ให้ยาละลายลิ่มเลือด หรือปัจจุบันถ้าหากว่าเลยเวลาเนี่ยมันก็ยังมีอีกเครื่องมือหนึ่งเรียกว่าเป็นการลากเอาลิ่มเลือดเนี้ยออกมาโดยการใส่สายสวนผ่านทางหลอดเลือดแดงที่ต้นขาหนีบแยงขึ้นไปถึงในสมอง แล้วก็ไปลากเอาเอาคลอตเอาลิ่มเลือดเนี้ยออกมานะครับเรียกว่า thrombectomy ก็คือการเอาคลอตเนี้ยเอาก้อนเลือดเนี้ยออกให้พ้นจากจากเส้นเลือดสมอง มันก็อาจจะทำให้เลือดกลับไปเลี้ยงสมองส่วนนั้นได้ดีขึ้น ก็การรักษาหลักๆ เหล่านี้มีอยู่สองอย่าง นอกจากนั้นแล้วนอกจากรักษาแล้วก็ต้องมีการป้องกันนะครับก็จะมียากลุ่มที่เป็นยาต้านเกล็ดเลือดเพื่อไม่ให้เกล็ดเลือดมันฟอร์มตัวกันเป็นลิ่มเลือดแบบนี้แล้วไปก่อเรื่องขึ้นใหม่ในเส้นเลือดอื่นๆ แล้วก็ต้องทำกายภาพบำบัดเพื่อที่จะฟื้นฟูสมองส่วนที่เสียหายไปให้กลับมาเหมือนเดิมคร่าวๆของสำหรับวันนี้เราพูดกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนรายละเอียดการรักษาแต่ละวิธีนั้นถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ลงมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ